สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้องมาชมบรรยากาศฝนตกจ้า <laughs> ฝนตกทั้งอาทิตย์จ้าไปไสบ่ได้เลยว่าสิพาพี่น้องไปชมวิวสวยๆตอนตกงานก็บ่ได้ไปจ้า พอตกงานปึ๊บฝนก็ตก ตกนำเลยจ้า <laughs> ตกงานฝนตก คือจั่งรู้เลยว่าเราสิจอบไปหาวิวสวยสวยสิพาพี่น้องไปเที่ยวตอนตกงานตอนว่างงานจั่งซี้น่ะจ้า พอตกงานมื้อแรกก็ฝนตกเลยตกมาจนป่านนี้แหละจ้าอาทิตย์หนึ่งแล้ว เป็นอาทิตย์แรกที่หวีตกงาน ก็เลยบ่ได้พาพี่น้องไปชมวิวทางใด ก็เบิ่งวิวฝนตกไปก่อนเนาะจ้า เพิ่น เพิ่นพาฝนมาฝากแล้ว ฟ้าดินส่งฝนมาให้เราเบิ่ง เราก็เบิ่งเนาะจ้า พู้นน่ะ ทางนอกก็ลมว่าซั้น ตอนนี้เป็นช่วงเช้าจ้า ช่วงเช้าประมาณเก้าโมง เดี๋ยวหวีก็สิถ่ายไปเรื่อย เช้า สาย บ่าย เย็น ไปจนฮอดทุ่มหนึ่งจ้า สำหรับคลิปนี้ ชมฝนตกเพลินเพลินไปนำกันจ้าพี่น้องจ้า เทศบาลคิดว่าฝนสิท่วมน้ำหลาย นี่หวีเห็นแล้วเหตุผลหยังเป็นหยังน้ำมันคือไหลแบบบ่ไปดี เดี๋ยวจะเอาใบไม้ออกจ้า ใบไม้มันไปถมอยู่ตรงท่อ เทศบาลเอากระสอบทรายมาวางไว้ให้ คือจั่งบ้านเราเลยจ้า <laughs> ส่วนตรงพู้นที่มีรถหั้นกับรถแมคโครบ้านคุณเบียนนูเพิ่น อ่า มีน้ำซึมเข้าบ้าน เพิ่นก็เลยต้องขุดออก แล้วก็เอา เอิ้นอิหยังล่ะ เอาผ้า หรือว่าแนวที่เฮ็ดบ่ให้น้ำฝนมันซึมเข้า ขุดก่อนแล้วก็ผ้ารอง แล้วก็เอาหินถมกลับคืน แล้วก็ลาดยางคืนแบบนี้อะจ้า เห็นเพิ่นเฮ็ด ก็เลยรู้ว่าวิธีการเฮ็ดจั่งใด ถ้าฝนบ่ตกว่าสิย่างเข้าไปใกล้ใกล้พาพี่น้องไปชมน่ะจ้า ฝนตกก็เลยย่างอยู่รอบรอบบ้านนี่ล่ะจ้า <laughs> นี่จ้าหวีเอาใบไม้ออกแล้ว ไหลโล่งเลยบัดนี้ไหลลงท่อเลยท่อใหญ่ใหญ่ ไหลดีอยู่จ้าน้ำบ้านเพิ่น ถ้าบ่อีหลีก็บ่ท่วมง่ายแต่ว่ามีท่วมจ้า เมื่อ สี่ปีก่อนตอนหวี ขึ้นไลฟ์สดเก็บชั่วโมงเนาะจ้า น้ำท่วมบ้าน <laughs> บ่อยาก บ่ ความที่ว่านั่งติด สิเอาให้จบให้เร็วได้ดั่งใจ น้ำท่วมบ้านก็ยังสิบ่อยากไปเก็บของอยู่จ้าข้างล่าง สุดท้ายฝากหมู่ไว้แล้วก็ไปขนของออกจากห้องที่มันท่วม บ้านหลังนี้ที่อยู่นี่ที่มองเห็นนี่เพิ่นก็ขุดคือกันจ้า ตั้งแต่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีที่แล้วตั้งแต่ตอน มาอยู่นี่ใหม่ใหม่ก็ยังเริ่มเฮ็ดบ่เสร็จเลยจ้า เพิ่นเฮ็ดดีอยู่จ้าบ้านฝรั่ง เวลามีน้ำซึมเข้าสิท่วมเพิ่นก็เริ่มขุด เลยถมใหม่เฮ็ดใหม่ เพิ่นบ่ได้มีการดีดคือบ้านเราจ้า โอ้ เห็นบ่แอปเปิลลมพัดย้อยลงสิถึงดินปีนี้เก็บง่ายขนาดจ้าแต่ว่าสิเก็บเดือนตุลา เป็นผลไม้พันธุ์ที่ต้องเก็บเดือนตุลาจ้า พอเก็บแล้วก็เอาหวีสิเก็บ แล้วหวีก็สิเอา กระดาษหนังสือพิมพ์พันๆไว้แล้วก็เอาไว้ห้อง บ้านใต้หลังคาจ้าอุณหภูมิเย็น บ่ต้องเข้าตู้เย็น เย็นกรอบอร่อยเก็บได้กินตลอดหนาวเลยจ้า รถแมคโครกำลังทำงาน ลมมันแรงอะจ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ยังพัดแบบโอ้โฮสนั่นหวั่นไหว ห้าทุ่มแล้วยิ่งดึกยิ่งค่ำก็ยิ่งพัดขึ้นพัดขึ้นแต่ว่าฝนหยุดแล้วล่ะจ้า ตอนค่ำ ตอนถ่ายคลิปน่ะประมาณทุ่มหนึ่งที่หวีถ่ายฝนหยุดแล้วแต่ว่าลมแบบโอ้โฮ ตอนนี้เป็นช่วง ใกล้เที่ยงแล้วจ้าตอนนี้ มีให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า มันตกหมดมื้อ <laughs> จนฮอดค่ำพู้นล่ะจ้า ไปไสบ่ได้ก็ เบิ่งสวนหลังบ้านนี่เนาะจ้าเนาะเบิ่งธรรมชาติ เขียวเขียว อันนี้เป็นหมากดอกไม้เด้อจ้าเห็นมันแดงงามก็เลยถ่าย นี่เป็นต้น แอปเปิล เอาดอกหมากไม้มาบัง ตรงเนี้ยเป็นต้นแอปเปิลสีแดง แอปเปิลลูกชายใหญ่เอา มาปลูกซื้อให้เพิ่นเป็นของขวัญวันเกิดนั่นล่ะจ้าเพิ่นอยากได้ ต้นละพันโครนก็สาม สามพันห้าร้อยบาท <laughs> มันเป็นลูกใหญ่ใหญ่ มันแซ่บอยู่จ้า แต่ว่ามันเป็นทรายบ่มักกิน แต่ว่าลูกชายมัก นี่มักกินต้นนี้จ้า มักกินแอปเปิลป่านี่ ต้นนี้บ่ได้ซื้อบ่ได้ปลูก เพิ่นขึ้นมาเอง เห็นมีแอปเปิลก็เลยไปซิมเบิ่งมันแซ่บ ก็เลยเก็บกินทุกปีอะจ้า นี่ฝนก็ยังตกเห็นบ่จ้านี่ตก แต่ลมยังบ่ทันได้แรงปานใด ช่วง ช่วงก่อนเที่ยง ช่วงเที่ยง เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนช่วงบ่ายพู้นน่ะ โอ้โฮ ย้อยลงมา ดีดีดี เก็บง่ายบ่ต้องใช้แนวเกาะ นี่มีตู้คอนเทนเนอร์มาเอาดิน เอาดินมาให้เพิ่นเอาถมแล้วจ้า พู้นน่ะฝั่งทะเลอะพี่น้อง ถ้าลมมันแรงแรง ฝนบ่ตก ถ้าลมแรงมื้ออื่นหวีสิพาไปเบิ่งจ้า ไปทะเล <laughs> ไปถ่ายทะเลไกลไกล ต้นเริงก็ยังแดงสดอยู่หลังบ้านก็มี มีทุกหม้องให้ได้ชื่นชมเด้อจ้าพี่น้องจ้า กำลังหลงใหลเพิ่นหวีมักต้นนี้ ก็เลยถ่ายติดมานำจ้า <laughs> เออ ก็ใกล้สิจบคลิปแล้วจ้า ก่อนสิจบคลิปหวีก็อยากฝาก อ่า วิธีคิดบวก เพิ่มพลังชีวิตให้มีความสุขให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ วิธีคิดของหวี ยามมีทุกข์ก็ให้คิดถึงคนที่เราทุกข์กว่าจ้า หวีคิดจั่งซั้น เวลาหวีทุกข์ เพราะว่าการมองคนที่ทุกข์กว่าเราจะทำให้เราเกิดกำลังใจในการดำรงชีวิตและพร้อมที่จะต่อสู้อุปสรรคต่อไปจ้า แล้วก็คิดอย่างมีเหตุผล ไตร่ตรองให้รอบคอบ อย่าเชื่ออิหยังง่ายง่าย แล้วเก็บมากังวลใจ ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนตัดสินใจจ้า แล้วก็คิด คิดหลายแง่หลายมุม ลองคิดหลายหลายด้าน คิด การใช้ความคิดมองด้านเดียวจะทำให้ใจเป็นทุกข์จ้า และหัดคิดในมุมของคนอื่นแหน่ อย่าเอาใจ อย่าเอาแต่ใจเจ้าของ <laughs> คิดเรื่องดีดี การคิดเรื่องร้ายหรือเรื่องที่ล้มเหลว สร้างความผิดหวังจะทำให้เราทุกข์ใจเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็คิดถึงคนอื่น เปิดใจให้กว้าง รู้จักให้อภัยเจ้าของและผู้อื่นจ้า แล้วก็คิดดี มองโลกในแง่ดี พูดในสิ่งดีดี สามารถให้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ให้มีความสุขได้ การคิดบวกต้องใช้เวลา กรุงโรมบ่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว การคิดบวกก็เช่นกัน การฝึกคิดบวกจะต้องใช้เวลาจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ใกล้สิจบแล้วเนาะจ้ะ หวีก็หวังว่า อ่า หวีให้กำลังใจพี่น้องที่มีความทุกข์อยู่ได้ให้ผ่านพ้นไปเนาะจ้ะ อิหยังมันผิดพลาดไปแล้วก็ให้ปลอบใจเจ้าของ บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่า ฝึกให้มีวินัยในการทำสิ่งดีดีเพื่อเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม หวีก็บอกตัวหวีเองนำล่ะจ้า เพราะว่าตอนนี้ก็ตกงานเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้ความคิดในหลายๆด้าน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย